ตอนเด็กๆอะค่ะ พ่อพี่ไก่เนี่ยเป็นคนที่เจ้าระเบียบมีแบบแผน แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือท่านก็จะมีกฎระเบียบของท่าน และสิ่งที่สำคัญนะคะ ท่านจะมีสายตาที่ใช้สายตานะมองเรา ท่านไม่ค่อยใช้คำพูด เพราะว่าถ้าพูดออกมาแล้วมันจะเจ็บ มีความรู้สึกมันจะเจ็บ แต่ถ้าเผื่อแค่เตือนท่านจะใช้สายตา แต่แค่ใช้สายตาค่ะ
โอ้
พอมองแค่นั้นก็จะรู้สึกสะดุ้งสะเทือนแล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็สิ่งที่ เราไม่ชอบ เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยที่พ่อเราอะใช้สายตามองเราแบบนั้นเพราะทุกครั้งที่พ่อมองปั๊บเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเตือนแล้วเราจะสะดุ้งทุกครั้ง
อืม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะทำให้เกิดความรู้สึกที่เราหวาดกลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะต้องบอกทุกท่านนะคะว่าพี่ไก่ท่านเป็นอดีตผู้บริหารองค์กร
ค่ะ อ่า
ขนาดใหญ่นะคะ
รัฐวิสาหกิจค่ะ
รัฐวิสาหกิจ
ค่ะ ระดับประเทศค่ะ
นะคะ ระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยค่ะในช่วงวัยทำงาน
ค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าพี่ไก่เนี่ยได้รับการโปรโมท
ใช่ค่ะ
ในตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
ใน วัยที่แบบว่าเรียกได้ว่าเร็วมากนะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนั้นเนื่องจากมันมีนโยบายของรัฐบาลมีการ merge หรือรวมกันของหน่วยงานสองหน่วยงาน
ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นหน่วยงาน ที่มีผู้สูงอายุเยอะ
ค่ะ
กับพอดีของทางพี่เนี่ยก็จะเป็น
อืม
รุ่นใหม่ไฟแรงซึ่งเพิ่งก่อตั้งหน่วยงาน
ค่ะ
พอปรากฏว่ามารวมกันปั๊บ พี่ไก่ก็ได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าที่จะคุมลูกน้องที่มี ค่ะที่มีผู้สูงอายุเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะก็เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเลยนะคะว่า
ค่ะ
อืม
ตายแล้วเราอายุน้อยเราอายุน้อย
ค่ะ
โอ้โห <chuckles> ค่ะ
แล้วเราไปคุม ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วก็
ซีเนียร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะเป็นระดับ senior ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยที่เราดูแลผู้สูงอายุก็คือได้ไปเป็นหัวหน้าเขาอย่างแรกคือเกิดการต่อต้านค่ะ
อืม
พอเกิดการต่อต้านการทำงานของเราเนี่ยเนื่องจาก เราอายุน้อยกว่าแล้วเราไปสั่งงาน ลูกน้องที่มีอายุมากกว่าเขาก็จะต่อต้านเรา
โอ้โห ค่ะ
แกเป็นเด็กแกทำไมมาสั่งงานฉันอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีปัญหาแต่ช่วงนั้นด้วยคำพูดของเราเราไม่กล้าพูดแต่เราใช้สายตาส่งค่ะ
อืม
โอ้โห
ใช้สายตาแบบมองไป
มาแล้วนะคะ
แบบปึ๊บ
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะมันปลอดภัยไหมแต่เราไม่ได้ใช้คำพูดแต่ใช้สายตา
อืม
ค่ะ
ก็มีคนมาเตือนพี่
อื
ค่ะ
บอกว่า
มค่ะ
สายตาเนี่ย
ค่ะ
ที่เรามองอ่ะคือเราเป็นเด็กแล้วเรามองผู้ใหญ่แบบนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
เราก็เลยมามองตัวเองมาปรับปรุงตัวเองว่า เอ๊ะสิ่งที่เราทำแบบนั้นน่ะมันถูกต้องหรือเปล่า
อื มค่ะ
แล้วเราควรจะใช้แบบไหนยังไง การที่เราได้มาดูแลผู้สูงอายุอะค่ะเนื่องจากได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คิดว่า เราอะ ที่ทำยังไงก็ได้คุณทำยังไงก็ได้ให้สามารถนำนโยบายเนี่ยไปดูแลผู้สูงอายุนี้ให้ได้ค่ะก็ช่วงแรกอย่างที่บอกใช้สายตาไปแล้วมีคนมาเตือนก็เริ่มมามองตัวเองค่ะพอเริ่มมามองตัวเองเสร็จปั๊บ
ค่ะ
สิ่งที่เราส่งไปคือสายตานั่นเอง อยากจะบอก decoder การกับ decoder ชมว่า
ค่ะค่ะ
สิ่งที่เราเกลียดตอนช่วงตอนเด็กที่เราไม่ชอบเลยที่พ่อเรา
ค่ะ
ใช้สายตามองเราแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ มันกลับมาเป็นเราเองที่เราไปใช้สายตามี่องคนอื่นแบบนั้นนะคะ
น ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะพอหลังจากที่เราได้กลับมารู้สึกตัวว่าตายแล้วเราใช้สายตาแบบนั้นกับผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็ ทางผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนกับว่านโยบายคุณรับนโยบายไปแล้วคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณปกครองอยู่ก็ถูกส่งไปอบรม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทุกคอร์สอะไรที่เกี่ยวกับ การดูแลการบริหารพอกลับมาปั๊บเราก็เลย ค่อยๆเข้าใจค่อยๆ เหมือนเรียนรู้ว่า สิ่งที่เราจะเข้าหาผู้สูงอายุทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถทำงานให้เราได้
อืมค่ะ
ค่ะ
เรามีวิธีการยังไงอย่างแรกเนื่องจากเราอ่ะเป็น เด็กกว่า
ค่ะ
อย่างแรกเราก็นอบน้อม
ค่ะ
แต่นอบน้อมด้วยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาช่วงเวลานอกงานเราก็นอบน้อมแต่ช่วงเวลางานเนี่ยเราก็ต้องมีขั้นตอนที่เราจะปกครองเขา
ค่ะ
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 อย่างแรกก็คือเข้าไปถามไถ่เขาพี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แม่เป็นยังไงบ้างมีอะไรมาทานบ้างวันนี้แต่งตัวสวยนะก็ใช้ความคุ้นเคยนะคะเข้าไปหาเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ระดับผู้ใหญ่นั้นก็ ถ้าเป็นผู้หญิงจะค่อนข้างเข้าง่
ง่ายค่ะ
อืม
ายคือด้วยเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
เราก็จะจับได้ถูกว่าผู้หญิงชอบอะไรผู้หญิงชอบแบบไหนแล้ว
อืม
ค่ะ
พอดี พี่ๆชอบทำกับข้าวมา
อืม
เราก็เลยแบบว่าได้เข้าไปทานอาหารของเขาด้วยเราก็ชื่นชมว่าโอ้เขาทำอร่อย
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่เป็นผู้หญิงนี่ไม่นานเรา
อ
ค่ะ
สามารถที่จะ
ืม
เข้าไป นั่งในใจเขาได้เรียกว่าเขาก็ให้ความยอมรับให้การยอมรับแล้วก็ทำงานผลงานออกมา
โอ้ค่ะ
อืม
ได้ สิ่งที่สำคัญเราจะต้องเป็นที่ปรึกษาของเขาเพราะว่า
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องการคำแนะนำหรือคำ
ค่ะ
แบบช่วยเหลือเราก็จะแบบ เข้าไปใกล้ชิดเขาบอกว่าต้องทำแบบนี้กฎแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะก็ผู้หญิงก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยค่ะมีปัญหามาก
โอ้โฮท้าทายมากนะคะ
ค่ะ ท้าทายค่ะส่วนผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีด้วยนิสัยของเขาซึ่งแข็งกร้าวค่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นกว่าที่จะ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้ได้ก็ต้อง เป็นขั้นตอนของผู้ชายก็จะมีขั้นตอนนิดนึงก็คือจะมีเหมือนคนที่เขาแข็งกร้าวกับเราอย่างแรกที่พี่เจอตอนที่พี่ลงไปดูแลหน่วยงานตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ได้หน่วยงานตรงนี้ได้รับสมญาว่าเซียน18 คน
เซียนอ๋อค่ะค่ะ
เซียน 18คน เจ้านายบอกว่า แกทำยังไงก็ได้
ค่ะ
ให้หน่วยงานเนี้ยเขาได้ละลายไอ้คำว่า สมญาคำว่าเซียน 18คนนี้
ค่ะโอ้โฮค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกคือสิ่งที่เราเจอเราเป็นผู้หญิงคนเดียวไปปั๊บเราก็เจอประเภทที่เขาไม่ค่อยมีมารยาทก็คือเดินชนบ่าเราเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ พอเดินชนบ่าปั๊บเราก็รู้สึกเลยว่าตายแล้วตรงนี้มันอยู่ยากหรือเปล่าหน่วยงานตรงนี้มันอยู่ยากหรือเปล่าค่ะ
<laughs> ค่ะอืม
ค่ะ ก็ เราก็ค่อยๆไป จับความสัมพันธ์ของแต่ละคนแล้วก็รู้ว่าเขาก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันเหมือนกับผู้สูงอายุผู้หญิงเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็เข้าไปช่วยเขาสิ่งแรกที่เราสามารถครองใจเขาได้ก็คือ
ค่ะ
เราหากลุ่มหรือทีมที่มาเสริมเราหรือมาอยู่พวกเดียวกับเราค่ะก็คือเข้าไปดูแลค่ะเข้าไปดูแลทุกๆคนค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ที่เขายอมให้เราเข้าใกล้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ไม่นานนัก
ค่ะ
เราก็มีพรรคพวกที่อยู่ข้างๆเราแล้วเขาเป็นกระบอกเสียงแทนเราได้ว่า
ค่ะ
เนี่ยไก่เนี่ยเขาดีนะเขาเป็นตัวแทนเขาสามารถออกไป
ค่ะ
present งานช่วยเหลือเราและเป็นกระบอกเสียงแทนเราได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ก็ สิ่งที่ พี่ไก่ไม่ชอบ อยากจะบอกสิ่งที่เราไม่ชอบที่พ่อใช้สายตา
ค่ะ ค่ะ
พอเรามาใช้ในงานเนี่ยมันเป็นไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ สิ่งนี้ค่ะ
สำคัญสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เรารู้สึกเกลียดอาจจะตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยนะคะมีผลกับการใช้ชีวิตของ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรา
ค่ะ
ค่ะ
ที่อย่างน้อย
ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีความสุข
ค่ะ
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 เครียดแล้วก็กดดัน
ขยับค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่เราจะกลับมาดูนะคะ
อา ขยับมาอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ว่า
เออค่ะ
ค่ะ
Decoder พี่ไก่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะถอดรหัสโดยเฉพาะในช่วงที่
อืม
ใช้ในชีวิตที่เป็นช่วงชีวิตที่ทำงานแล้วทำให้เกิดการยอมรับอย่างกว้างขวาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่งผลต่อผลงานใน รัฐวิสาหกิจนั้นได้ยังไงนะคะตรงนี้น่า
ค่ะ
อืม
สนใจมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเราได้รับมอบหมายก็คือ ผู้บริหาร มอบรหัสให้กับเรา
ค่ะ
อืมค่ะ
รหัสนี้ก็คือ คุณไปทำรหัสนี้ให้สำเร็จ
อืม
รหัสที่มอบหมายคือทำให้ยังไงก็ได้ให้งานมันเดินไปได้ให้งานที่สำเร็จให้มันมีผลงานออกมา
ค่ะ อืม
พอเรารับรหัสเสร็จปั๊บรหัสที่เราจะต้องมาดูแล รหัสที่เราส่งต่อก็คือผู้ใหญ่เป็นรหัสที่สั่งการหรือบัญชาการ
ค่ะ
แต่พอเราส่งต่อเราจะส่งต่อลูกน้องของเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
รหัสเขาก็แบบว่าเราจะเจอรหัสที่แบบว่าต่อต้าน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
เราจะรู้สึกเลยว่าแรกๆอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานเท่าไหร่เลยเพราะเราเจอรหัสที่เขาไม่ตอบรับเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นรหัสที่สวนทางกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ในช่วงเวลาแรกค่ะ ค่ะ
Decoder พี่ไก่เก่งมากเลยนะคะลองนึกถึงว่าถ้าเป็นเราที่อยู่ในสภาวะนั้นนี่โอ้โหมันทั้งเครียดทั้งกดดัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
ที่ได้รับการปฏิเสธ ไม่ทำงานปฏิเสธการ สิ่งที่จะต้องทำทั้งหลาย
ไม่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเข้าไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็อ่อนวัยกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยวัยวุฒินะคะแบบว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าท่านนี้ก็เป็น คุณแม่ท่านนี้ก็เป็นคุณพ่อได้เลยแล้วเขาก็
คุณพ่อใช่ค่ะ
อืม
แบบทำงานมานานกว่านะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่ไก่ได้รับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ พอเราค่อยๆถอดรหัสไปเราเริ่มเข้าใจเราเริ่มเข้าใจว่า
ค่ะอืม
ค่ะ
ไอ้การเชื่อมต่อรหัสอะที่มันสวนทางคืออะไร
ค่ะ
อ่ะเราพอหลังจากที่เราได้เรียนรู้เราก็ค่อยๆค่อยๆเชื่อมต่อรหัสอันนี้ให้ได้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
โดยใช้รหัสที่ เห็นใจรหัสของความช่วยเหลือรหัสของความอ่อนน้อม
ค่ะ อืม
คือช่วงเวลานอกงานเราจะอ่อนน้อมเราก็จะถามเขาว่าพี่ทานหรือยังทานข้าวอะไรหรือยังแล้วก็
ค่ะ
เป็นห่วงเป็นใยเขา
อืม
ให้เขารับรู้ได้ว่าเราเป็นห่วงเขาจริงๆค่ะแล้วก็เขาก็ค่อยๆใจค่อยๆละลายใจค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงค่ะจนในที่สุดคลื่นนี้ก็ค่อยๆเชื่อมต่อกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องใช้เวลา แต่ก็ไม่เกินแรงเพราะว่าเราอยู่ที่ว่ารหัสของเราเป็นแบบไหนที่เราตั้งใจทำตั้งใจให้รหัสนี้สำเร็จ
อืมค่ะ ค่ะ
ตามที่ผู้บริหารมอบรหัสนี้มาให้ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วสิ่งที่ช่วยพี่ไก่ได้ดีอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้รับมาจาก ฮีโร่
ค่ะ
ของพี่ไก่เอง
ค่ะ
มาตั้งแต่ในวัยเด็ก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นรหัสที่ท่านส่งมาให้ก็คือคุณพ่อของพี่ไก่นั่นเอง
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะท่านส่งมาให้พร้อมๆกับสิ่งที่ท่านสอน
ค่ะ
แต่ตอนนั้นในความรู้สึกที่พี่ไก่รู้สึกว่าไม่ชอบแบบนี้รู้สึกเกลียดแบบนี้จังเลยไม่อยาก
อืม
ใช่ค่ะ
ให้แบบว่าคุณพ่อมองด้วยสายตาแบบเนี้ยแค่มองก็แบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่า มันเจ็บปวด
มันเจ็บมันเจ็บ
อืม
มันเจ็บเข้าไปแล้วเจ็บยิ่งกว่าคำพูดอีกนะคะที่พี่ไก่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกได้แบบนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ส่งมาพร้อมกับรหัสนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พี่ไก่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
ก็
อืม
จะมีความเข้าใจแค่ด้านเดียว
ค่ะ
ที่จะเจ็บปวดจะต่อต้านจะปฏิเสธจะไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในความรู้สึกที่คุณพ่อท่านส่งมาคุณพ่อท่านสอนมาในนั้นน่ะณเวลานี้ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในนั้นน่ะมันมีอะไรด้วยอยู่ค่ะที่ทำให้พี่ไก่สามารถถอดรหัสออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ก็รหัสที่รับช่วงมาโดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ความมีระเบียบ
อืม
ความละเอียดละออ
ความละเอียดนะ
ค่ะ
ใช่
คะค่ะ
ความรับผิดชอบของงาน
อืมค่ะ
โหค่ะค่ะ
พ่อจะ mindset ตลอดเลยใ
อืม
ค่ะ
ห้ทำงานด้วยความซื่อสัตย์รหัสเนี่ยพ่อจะย้ำตลอดเพราะว่าพ่อบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพ่อจะบอกเลยตระกูลชูชีพวัฒนาเนี่ยเป็นตระกูลที่ มีแต่ความซื่อสัตย์ค่ะค่ะ
ค่ะอืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เองอะค่ะจุด
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตที่เป็นรหัสที่พี่ไก่ได้รับมาจาก
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อหรือว่าฮีโร่ของพี่ไก่เองอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือการที่ช่างสังเกต
ใช่ค่ะ
ความละเอียดละออที่สามารถที่จะเข้าไปนั่งในใจ
อืม
เรียกได้ว่าลูกน้องที่เป็นทั้งเซียน
อืม
ใช่ค่ะทั้ง
<laughs> แล้วก็เป็นทั้ง
ค่ะ
เซียน
รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็ได้รับการตอบรับนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากทั้งเจ้านายแล้วก็จากทั้งทุกๆคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ที่พี่ไก่จะต้องดูแล
ค่ะ
ค่ะตรง ความละเอียดนี้ค่ะที่สามารถที่จะเข้าไป คลองใจนั่งในใจของพวกเขาเหล่านั้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เขาไว้วางใจแล้วเรา จะเป็นตัวแทนเขาก็คือ
อืม
เราก็รู้ว่าศักยภาพของแต่ละท่าน
ค่ะ
มีแค่ไหนเราก็จะรับหน้าที่ที่จะเป็นหัวหน้าที่เราเก็บข้อมูลจากพวกเขาแล้วเราจะไปพูดหรือไปบรรยายหรือจะไปถ่ายทอดแทน
ค่ะ อืม
แล้วพอหน่วยงานของเราเนี่ยได้รับรางวัลมันก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจแล้วเราก็บอกเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะพวกเราเนี่ยได้ช่วยเหลือกันและให้ความร่วมมือหน่วยงานของเราถึงได้เป็นที่ยอมรับนะคะ
ค่ะ
โห
อืม
เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจ
สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
สิ่งนี้มันจะช่วยละลายพฤติกรรมของการต่อต้านออกไปเพราะ
อื ม
ค่ะ
ความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้รหัสความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
รหัสนี้นะคะซึ่ง พี่ไก่เองได้รับการถ่ายทอด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมาจากคุณพ่อของพี่ไก่เองแล้วก็สามารถใช้รหัสนี้ค่ะแก้ไข
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ค่ะ
สถานการณ์ที่ทั้งตึงเครียดทั้งกดดัน
ค่ะ ค่ะ
ในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นคือในการทำงานน่ะ
ใช่ค่ะ
ในองค์กรใหญ่มากๆด้วยนะคะองค์กรใหญ่มากระดับประเทศได้ในวัยที่พี่ไก่มีวัยเพียงเรียกได้ว่าเพียง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่เยอะเลย
อืม
ใช่
นะคะ
อืม
30 กว่า
แล้วอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้ว
ณ
ใช่ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งนั้น
เวลานั้นใช่
ณเวลา
ด้วยค่ะณ
ไหมคะ
นั้น
เวลานั้นน่ะ
อา
30กว่าประมาณ 36อะไรเงี้ยค่ะได้ค่ะ
โหยต้อง ชื่นชมชื่นชมค่ะนี่คือการที่พี่ไก่สามารถที่จะถอดรหัสออกมาได้และทำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้การใช้ชีวิตมีความสุขขึ้นเลย
ใช่ค่ะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วพอเราผ่านงานยาก
ค่ะ
อืม
งานปราบเซียน
ค่ะ
ปราบเซียน 18
18 เซียน เราประวัติของเราก็จะถูกบันทึกในผู้บริหารว่า
ค่ะอืม ค่ะ
เราผู้บริหารส่งคุณอะไปดูแลตรงนี้แล้วสามารถที่
อืม
จะทำงานได้เรียบร้อย
ได้
เรา
ค่ะ
สำเร็จยอดเยี่ยมด้วย
ใช่ค่ะเราก็จะถูกบันทึกในประวัติซึ่งเวลาแคนดิเดต
ค่ะ
ตำแหน่ง
อ๋อ
ซึ่งมีตำแหน่งว่างอีก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะถูกส่งไป
ค่ะ
แล้วผู้บริหารหรือคนที่ส่งเราไปเนี่ยเขาจะสามารถแล้งหรือเอาคำเขาเรียกอะไรความสามารถของเราเนี่ย
เครดิต
อืมค่ะโอ้โฮ
ไปพูดในที่ประชุมว่าเรามีความสามารถยังไงบ้าง สามารถบริหารยังไงบ้างก็ทำให้เราเนี่ยค่ะได้ปรับตำแหน่ง
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
การถอดรหัสเนี่ยทำให้ชีวิตเราเป็นไปได้ดังที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
อยากให้มีชีวิตได้แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อเราเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะใช่
เมื่อเราเข้าใจแต่ณตอนนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ยัง
อืม
ไม่รู้